กลับมาแล้วฮะในช่วงนี้ครับกับช่วง
ห้าสาวสาวแรกค่ะแน่นอน
อืม
มั่นใจมากตอนนี้นะคะไซส์มีผล
อืม ครับผม อืม
อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยที่ผมให้น้องเขานั่งเนี่ยผมมีเหตุผลส่วนตัวนิดหน่อยนะฮะคุณผู้ชมครับ
ลงต่ำหรือเปล่า
เอางี้ไอ้อายืนก็ได้ครับยืนค่ะยืนขึ้นมา
อ่าโอเค
อยากจะบอกเรื่องความสวยงามครับสวยมากครับรองเท้าเธอเป็นหมูเนี่ยนะฮะสวยจริงๆเลยคือจะมี
อุ๊ยอุ๊ยไอใจเราตรงกันเลยอ่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ได้ข่าวว่าห้องก็ห้องของเขา มาใจตรงกันอะไรล่ะครับไอ้นี่ก็ อวยตลอดไอ้นี่ก็ไปอ่อยเขาตลอดเวลานะฮะอ่อยตลอดเวลา
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะสาวสาวสวยสาวแรกเนี่ยนะคะมันต้องมีการพิสูจน์เรามาตัดสินกันด้วยตาของคุณผู้ชมกันเลยดีกว่าสาวสวยคนนี้สวยไหมคะ
อ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่า ครับ ครับ อืม มาก อืมอืมโอ้ เห็นแล้ว บางทีก็เหงื่อแตกครับเหงื่อแตกมากเลยคุณผู้ชมครับเหงื่อแตกเลย
โอเคนะคะมันอยู่ในใจของทุกๆคนแล้วตอนนี้แต่พี่ใหม่อยากจะรู้ตัวเลข
ครับ อืม
สัดส่วนแต่ละส่วนเนี่ยนะมันแน่นขนาดไหนคะ
สามหก ยี่สิบสี่
ว้าว
สามสิบสี่
อืม
ว้าว
อืม
ว้าว
อืม
วิ่ง
อันนี้คือแค่
วิว
แค่ เอ่อออเดอร์ครับ
ใช่แล้ว
เป็น เป็น hard ออเดิร์ฟครับคุณผู้ชมครับฉะนั้นสอบแรกนี้ครับสาวสวย and สัดส่วนพูดได้คำเดียวเลยว่าผ่านครับ
เย้
ตัวเอง
เนาะ
อ้าวงั้นไง ไม่มีใครห้ามด้วยพอดีวันนี้พี่กรณ์อยู่ไกลแต่สอนรู้สึกเขาเรื่องเขาเรื่องเขาเรื่องสอนนี้เราต้องเลือกขออนุญาตลือนะครับผม
เอาได้ค่ะพ่อค่ะ
ลือนะฮะวิอันนี้ไม่มาทำไมอ่ะ
รอข้างนอกค่ะ
อ้าวไม่ได้ล็อกใจพี่เหรอคะ
ไม่ค่ะไม่อยากรอ
กลับบ้านเลย กลับบ้านนะ กลับบ้านครับทำไมเป็นคนชอบของเล่นเหรอ
คือใช่คือย้ายของมาแล้วของมันเยอะไงคะ
อาราเล่เงี้ยเหรอ อาราเล่เงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะคือพวกกันดั้มก็มีส่วนประกอบ
เอ๊ะกันดั้มนี่ผู้หญิงเล่นเหรอครับพี่ว่าไม่น่าผู้หญิงเล่นนะน่าจะเป็นผู้ชาย
ก็ประกอบไว้ฝึกสมองไงคะในการแบบจิ๊กซอว์นิดนึง
ใช่ไหม
จริงเหรอ
เพราะว่าห้องมันเล็กไปไม่งั้นจะวางหนังสือ
เอ้ ย
ไม่มีอะไรเล่นใช่ไหม
แล้ว ใช่
เอ้ย
ชอบ
ก็หาของเล่นไว้ในห้อง
ถูกต้อง
นะฮะ เรื่องลือนี่ขอให้บอกครับ
ถูกด้วยนี่คือของเล่น
เราคืนแว่นก่อนเดี๋ยวเราแว่นกลับบ้านนะฮะ
เป็นของเล่นใช่ไหมนอกจากของเล่นเด็กมันมีของเล่นอื่นไหม
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปเข้าเรื่องอย่าเพิ่งเข้าเรื่องฮะเรายัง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  เรามาต่อนี้โทรศัพท์ครับตรงนี้ฮะก็จะเป็นใส่อันนี้ของอะไรว่างกันไปปึ้งตึงโต๊ะต
บอกแล้วมีแต่น้ำเปล่า
ึม โอ้โห
แล้วนี่ก็เตรียมน้ำโคตซี่ไว้ให้ด้วย
แอปเปิล อ๋อเตรียมมาให้ด้วยเหรอครับอุ้ยเตรียมไม่ให้ใช่ไหมฮะ
น่ารักมาก
ใช่สองขวดพอเปลือง
เอาใช้ ฮะ
สองขวดพอ
ยังไม่ให้
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับน่ารักมากในนี้ก็จะมีเป็นน้ำเปล่า
แล้วก็ข้างล่างเป็นอุปกรณ์ค่ะ
และส่วนใหญ่ ผมผมถามคำหนึ่งนะครับนี่คือน้ำเปล่าที่มาแช่นี่คือแช่เต็มตู้ใช่ไหมแค่นั้นเอง
ถูกต้องเพราะว่าใช่เขาเคยซื้อเป็นแพ็คแพ็คไว้หลายแพ็คไงคะที่ช่วงน้ำท่ว่มอ่า
ถูกไหม อา โอเคเอางี้เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวพี่ซื้อน้ำผลไม้มาให้นะนะครับอ่ะแต่ว่า
จริงๆแล้วน้ำเปล่าดีที่สุดนะ
รอบหน้านี่รอบส่วนตัวเปล่า
แต่พูดว่าว่าไปแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะสอสอรู้สอเห็นครับถ้านั่งผู้ชม
มาแล้วก็สอดเสื้อผ้า
ครับผมนะฮะ
ตอนนี้นะคะตั้งหน้าตั้งตารอคอยจะอยากเห็นมากเลยว่าสาวเซ็กซี่แบบนี้เนี่ยจะมีเสื้อผ้าที่เซ็กซี่ขนาดไหนอ่าต้องรอเลยดีกว่า
ใช่ไหมฮะเนี่ยโอ้โหย่า
เปิดผิดอันอันนี้ก่อนไหม
ทำไมมันมีสายอะไรเยอะแยะหมดเลย
เสื้อผ้าน่ารัก
เอางี้ดี
ใช่น่า
ไม่เซ็กซี่
กว่า
รักไม่เซ็กซี่เลย
เลย
เอางี้ดี
โอเค
สีชมพู
กว่า
สีชมพูสีชมพูยอม
ด้วย อืม
เอางี้ วันนี้ฮะผมนี่นะครับ เอ้ยพกตังมาตังผมไหมไม่ใช่ตังทีมงาน
อ๋อ
นะครับผม
ไม่น่ากระเป๋าตรง
เลยกระเป๋ามาหน่อยตู้กระเป๋าอีกครับผมเอางี้ พี่ให้ชุดละร้อยเลย
อืม
คัดมาคัดมา เอาชุดเที่ยวด้วยก็ได้ คิดว่าชุดไหนใส่แล้วเนี่ยผู้ชายต้องมองตาม <gasps> อ่ะชุดแรกนี้ก่อนครับพี่ยุทธครับ ไอ้มิ้งครับพี่กรณ์ครับ โอเคไหมโอเคไหม เอาไปหนึ่งร้อยเลย
ขอบคุณค่ะ
ชิ้นนี้จัดว่าได้อยู่เพราะหันแบบบางๆอยู่อ่ะถือว่าผ่านเอาไปอีกหนึ่งร้อยบาทไป
ขอบคุณค่ะ
เอาไป ชุดไหนชุดไหนที่ว่าเด็ดจัดมาดิโอ้ยนี่ชอบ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 
อ่ะสีแดงสีแดง ชอบไหมอ่ะ
แม่ป่ามาอีกหนึ่งร้อยไป
ขอบคุณค่ะ
นะเออเออมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม
เหลือแล้วเหลือแล้ว สีชมพูก็ได้นะ
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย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 
อันนี้อันนี้อันนี้สีแดงจริงๆ
อะไรนะ
สีแดงตีสติง
พี่มีสองร้อยเอาไปแล้ว ค่อยมาใส่ให้พี่ดูเพราะมันออก
สีแดงจี
เป็นการส่วนตัวเอาเหรอ
ทีวี เพราะมันออกทีวีไม่ได้เว้ย นะครับ มันนี่มันจีใช่ไหม
ใช่
อุ้ยจับนานด้วยจับนานด้วยอ่ะ อ่ะอันว่าเมื่อกี้เรามอบไปก่อนเลยห้าร้อยบาทเฉพาะเสื้อผ้าโอ้
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โห พูดได้คำเดียวว่า ไม่ธรรมดาขนาดปีใหม่เอาไม่อยู่นะเอาไม่อยู่นี่ปีใหม่เอาไม่อยู่นะแต่พวกเราผมเนี่ยเอาอยู่
เสื้อผ้าหล่นเยอะ
เอาอยู่เอาอยู่แน่นอนสองนี้ผ่านนะคุณผู้ชมครับ
จะเอาอะไรเขาและแล้วก็มาถึงซอที่พี่แมนรอคอยซอเสี่ยวเกี่ยว
เราเนี่ยนะฮะอยากจะบอกว่าเราลื้อมาสักพักหนึ่งแล้ว เราก็เจอของสยิวของเธอเนี่ยนะครับนี่ข้างหลังนี่นี่ นี่
ไอ้
เห็นอันนี้นี่คุณอย่าคิดว่ามันธรรมดา
มันคือตะบองตีหัวคน
ไม่ใช่ตะบองตีหัวคนครับผม กระแทกได้ด้วย
ไม่ รู้แล้วรู้แล้วน้องเขาไว้ตีหัวงูแน่เลย
นี่ เป็นไง เป็นแบบว่าอาวุธป้องกันตัวของเธอ
โอ
ผมถามเธอว่าขนาดผมเมื่อกี้นะฮะพยายามดึงออกมายังดึงไม่ออกแล้วดูแรงเธอสิมือเธอแค่นี้เธอดึงออกไหมมันทำมีใครมาแล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ปักบ่อนอนเรียบร้อย
้
ไม่เอาฟาดก่อนเลยไงไม่เอาก็ฟาดหัวเลย
ฟาดก่อนเลย ใช่ไหม
ความจริงก็มีหลายอย่างนะ
มีหลายอย่าง
แต่ว่าตอนนี้มีอย่างเดียว
มีอย่างเดียวอ่ะยังไงวะ
คือหมายถึงว่า
ความจริงมีหลายอย่างแต่ตอนนี้มีอย่างเดียวโอเคเอาตอนนี้ก่อนตอนนี้ก่อนนะตอนนี้ก่อน
ตอนนี้ก็คือเป็นการ์ตูนน่ารักน่ารักแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้
เออ การ์ตูนโป๊การ์ตูนผู้ใหญ่อะการ์ตูนยี่สิบบวกนะฮะมีปะ
มีค่ะตรงนู้นค่ะ
ฮะ
ตรงนู้น
โอ้ยแล้วมันอะไรมันซ่อนในร้านของชำอะไรยังไงเนี่ย
มันซ่อนไว้เนียนเนียน
โอ้
จะได้หาไม่เจอ
โหไม่ธรรมดาผมอยากจะบอกว่าไอ้ยะ ไอ้ยะ นี่คือเรื่องสียิวกิ้วของเธอซึ่งอยากจะบอกว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดามีความน่ารักแถมแต่แอบเซ็กซี่อยู่ในใจ นี่คือมี ดี วี ดี ที่เป็นมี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 ซีดีที่เป็นหนังการ์ตูน นะฮะหนังการ์ตูนยี่สิบบวกครับผม ผมอยากจะถามน้องไอซ์ว่า เนี่ยไอ้แผ่นเราเนี้ยมันต้องมีเครื่องอ่านอุปกรณ์ใช้พี่มีวิธีให้เพียงแค่ไอซ์หลับตาไอซ์เอาลิ้นเหลี่ยครับผมแตะ เป็นตัวอ่านหลับตาแล้วหมุนเนี่ย
ระวังระวังค่ะระวังน้ำไม้เปื้อน
นี่มันโลกอนาคตมากไปหรือเปล่า
หวงหวงหวง
โอ้
อ๋อของคุณกระเด็นไปก่อนแล้วนะ
เออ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 ของผมนี่กระเด็นไปก่อนแล้วแต่ที่แน่ๆฮะเรื่องของความสยิวเกี้ยวครับในแผ่นนี้คงไม่ธรรมดาเพราะเดี๋ยวผมเช็คให้คุณผู้ชมครับว่ามันสยิวขนาดไหนเพราะสาวคนนี้เนี่ยดูแล้วเนี่ย ไอ้ย อ่ะคุณผู้ชมครับพูดคำเดียวว่า
ผ่านค่ะ
ผ่านฮะ
สาวสุดท้ายของเราในวันนี้ก็คือสาวสมมติ
ใช่ครับคุณผู้ชมครับเราจะสมมติกันมาตลอดเวลาสมมุตินะครับสมมุติสมมุติเหตุการณ์ขึ้นมาเพื่อให้สาวคนนี้ได้แก้สถานการณ์อันนี้คุณผู้ชมครับ ในวงการบันเทิงในชีวิตนี้ดีกว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดเจอใครแล้วรู้สึกโอ้โหเนี่ยขอฉันขอแอบแอบอิงแอบกอดแอบฟัดขอสักหน่อยเพราะว่าฉันรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้น่าฟัดจังเลยนะอะไรเงี้ย
มีหลายคนอ่ะ
เอาคนหนึ่งเนี่ยเอาคนเดียวพอคนเดียวพอ
คนเดียวใช่ไหมก็มาริโอแล้วกันค่ะ
ใช่ มาริโอเมาเลอร์
อืม
สมมุติว่านี่คือมาริโอเมาเลอร์ เปิดห้องมาครับไอ้มาริโอเมาเลอร์นอนสลบอยู่ตรงนี้ สิ่งที่ไอ้อยากจะทำเดี๋ยวพี่ช่วยถือให้ คืออะไรอย่างแรกเลยห้าสี่สามสองเจอมาริโอ มาริโอไปจ้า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 เนี่ยนะ
ไม่
เดี๋ยว
ใช่นึกภาพไม่ออก
เดี๋ยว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 นี่
คลาสสิกตรงแหวะ
เดี๋ยวสมมุติว่าเจอไอ้ไอ้ไอ้เมื่อกี้บ้ากามเข้ามาจะข่มขืนชักดาบชักดาบชักดาบนี่ชักดาบชักดาบชักดาบ
ชักไม่ออก
เดี๋ยว ผมถามผมถามไอ้หนึ่งคำไอ้ขอท้าชักดาบเมื่อกี้ใหม่ไหมขอท้าชักดาบใหม่ชักดาบใหม่ระวังนะชักดาบใหม่ชักดาบ เดี๋ยว
เฮ้ยน้อง
ไอ้แล้วไอ้จะซื้อมาทำไม
ซื้อมาตีไง
ซื้อมาตี
ใช่
ครับผมแต่ที่แน่ครับคุณผู้ชมครับดีนะครับพี่กรณ์ของเราไม่ตายครับผมเพราะว่าน้องชักดาบไม่ออกนั่นเองครับคุณผู้ชมแต่นี่คือสมมุติขึ้นมาสมมุติว่าเป็นพี่บ้างอะ นอนยืนสลบอยู่
ไปอ่ะ ไปเถอะไปละ
อ่า งั้นสมมุติพูดได้คำเดียวครับว่าผ่านครับทำไมไอ้มีอะไร
แล้วตอนนี้นะคะห้าสอภารกิจนี้นะคะผ่านลุล่วงไปด้วยดีเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว <laughs> นี่คือคนอะไรคืออะไรคะ
เบรกหน้า เราเจอกัน อยากจะบอกว่าไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะเบรกหน้า เอ้นี่นี่นี่ เนี่ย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 
เนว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 
เนี่ยเนี่ย เนี่ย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 
พ่อ
อ๋อไม่ใช่พี่เหรอ
รอดูน้องเขาเถอะในช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมค่ะกับช่วง
เอาเหรอ กาจะแช่
Talk กับเธอ
ผู้ชายที่ไอซ์ชอบเป็นแบบไหน